แน่นอนต่อไปนี้คือบทสคริปต์รีวิวความเคลื่อนไหวกรณี เวียดนามสั่ง เอฟ สิบหก ถล่ม พี เอช แอล ศูนย์สาม เคนปีลอพังยับ โดยเรียบเรียงใหม่ให้ยาวประมาณ หกร้อย คำไม่มีหัวข้อหรือหัวข้อย่อย และใช้สำนวนสำหรับวิดีโอ YouTube ภาษาไทยแบบมืออาชีพ หลังจากมีรายงานข่าวลือแพร่สะพัดบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของเวียดนามที่อ้างว่าได้ใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เข้าถล่มระบบยิงจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม และเป้าหมายทางทหารในพื้นที่ที่เรียกว่าเคนปีลอจนเกิดความเสียหายอย่างหนักข่าวนี้ได้สร้างความสั่นสะเทือนในแวดวงความมั่นคงของภูมิภาคอย่างไม่ทันตั้งตัว และแม้ยังไม่มีการยืนยันจากแหล่งข่าวหลัก แต่ประเด็นดังกล่าวก็ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะเมื่อเชื่อมโยงกับสถานการณ์ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้และความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เป็นอาวุธที่ทรงพลังและได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดโดยเฉพาะในรุ่นบล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดที่เวียดนามมีรายงานว่าได้ตกลงสั่งซื้อจากสหรัฐอเมริกา ถือเป็นก้าวสำคัญของเวียดนามในการยกระดับศักยภาพด้านการป้องกันประเทศ และอาจเป็นการส่งสัญญาณถึงการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีทางทหารจากรัสเซียที่เคยเป็นพันธมิตรสำคัญมายาวนาน การจัดหา เอฟ สิบหก ของเวียดนามในช่วงเวลานี้จึงถูกมองว่ามีทั้งนัยยะด้านยุทธศาสตร์และการทูตโดยเฉพาะเมื่อสหรัฐอเมริกาต้องการขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อถ่วงดุลอำนาจกับจีน ข่าวลือที่ว่าเวียดนามใช้ เอฟ สิบหก เข้าโจมตีเป้าหมายจริงนั้นแม้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด แต่ได้จุดประเด็นให้เกิดการวิเคราะห์อย่างกว้างขวางเกี่ยวกับเจตนารมณ์ของเวียดนามในการส่งสัญญาณเชิงรุก บางฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นการจำลองสถานการณ์ หรือการส่งข้อความถึงบางประเทศว่าเวียดนามไม่ได้อยู่ในจุดที่อ่อนแออีกต่อไป หากจำเป็นก็พร้อมใช้กำลังป้องกันอธิปไตยของตนความน่าสนใจคือชื่อของระบบจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม ซึ่งโดยปกติแล้วหมายถึงระบบยิงจรวดนำวิถีแบบหลายลำกล้องที่ผลิตโดยจีน การที่ชื่อระบบนี้ปรากฏในข่าวจึงเพิ่มมิติของความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์จีนเวียดนาม แม้จะเป็นแค่เพียงข่าวลือแต่ก็มีผลต่อการรับรู้ของประชาชนและภาพลักษณ์ของความมั่นคงในภูมิภาค อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องพิจารณาคือชื่อสถานที่ เคนปิลอ หรือ เคนปิลที่ไม่ปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลแผนที่หรือข่าวกรองใดๆอาจเป็นเพียงชื่อสมมุติหรือการบิดเบือนข้อมูลเพื่อให้เกิดความตื่นตระหนก และสร้างการมีส่วนร่วมจากผู้ชมบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย หากพิจารณาเชิงเทคนิคแล้วการนำเสนอข่าวลักษณะนี้มักมีเจตนาเพื่อจูงใจให้คนดูคลิกและแชร์มากกว่าให้ข้อมูลจริง ทำให้จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับสื่อ แม้เนื้อหาทั้งหมดจะยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นความจริงหรือเป็นเพียงเรื่องแต่งแต่การรายงานข่าวทำนองนี้กำลังสะท้อนถึงกระแสความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในช่วงที่หลายประเทศเริ่มหันมาเสริมกำลังทางทหาร และจัดทัพใหม่เพื่อเตรียมรับมือกับความท้าทายจากทั้งภายในและภายนอก ในมุมของเวียดนามการเข้าถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง เอฟ สิบหก อาจทำให้ประเทศนี้มีบทบาทในเวทีความมั่นคงมากขึ้น และกลายเป็นพันธมิตรสำคัญของชาติตะวันตกในอนาคต อย่างไรก็ตามเราต้องติดตามกันต่อไปว่าเวียดนามจะนำเครื่องบินรบเหล่านี้มาใช้ในทางยุทธศาสตร์จริงหรือไม่ และความจริงเบื้องหลังข่าวลือนี้คืออะไรกันแน่ หากคุณชอบเนื้อหาเชิงวิเคราะห์แบบนี้ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่น สองพัน คำหรือให้ใส่เสียงพากย์หรือแนะนำฉากภาพวิดีโอร่วมด้วย แน่นอนครับต่อไปนี้คือบทสคริปต์ความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำสำหรับวิดีโอ YouTube ภาษาไทยโดยเป็นการรีวิวเชิงวิเคราะห์กรณีข่าวลือ เวียดนามใช้ เอฟ สิบหก ถล่ม พี เอช แอล ศูนย์สาม เคนปีลอพังยับ พร้อมปรับให้ไม่มีหัวข้อหรือหัวข้อย่อย ใช้สำนวนร้อยเรียงต่อเนื่องตามสไตล์สารคดีข่าว YouTube ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโลกโซเชียลได้ตื่นตระหนกกับรายงานข่าวที่อ้างว่า เวียดนามได้ใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของสหรัฐอเมริกาโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่เชื่อว่าเป็นฐานยิงจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม และสถานที่ซึ่งมีชื่อเรียกว่า เคนปีลอ จนเกิดความเสียหายรุนแรงสร้างความตื่นตัวให้กับทั้งผู้ชมภายในประเทศและผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ถึงแม้เนื้อหาดังกล่าวจะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลเวียดนามหรือสหรัฐอเมริกา แต่การแพร่กระจายของคลิปและบทความจำนวนมาก ก็ทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นจุดสนใจในวงกว้างอย่างรวดเร็ว เอฟ สิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ผ่านการใช้งานในหลายสมรภูมิทั่วโลก และขึ้นชื่อในเรื่องความคล่องตัว ความแม่นยำและประสิทธิภาพด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ โดยเฉพาะในรุ่นบล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง ที่เวียดนามเพิ่งบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐอเมริกา เพื่อจัดหามาเสริมกำลังในกองทัพอากาศ ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเวียดนาม ที่ในอดีตเคยพึ่งพาเทคโนโลยีทางทหารจากรัสเซียเป็นหลัก การหันมาใช้เครื่องบินจากสหรัฐอเมริกา จึงสะท้อนถึงการปรับยุทธศาสตร์ระยะยาว ที่ต้องการสร้างสมดุลและเพิ่มอำนาจการป้องปรามในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับจีนมีความซับซ้อนและเปราะบางมาตลอด โดยเฉพาะประเด็นพิพาทในทะเลจีนใต้ และเมื่อมีการกล่าวอ้างว่าเป้าหมายที่ถูกโจมตีคือระบบยิงจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม ซึ่งผลิตโดยจีนความเชื่อมโยงนี้ยิ่งทำให้ข่าวมีน้ำหนักในทางจิตวิทยา แม้จะไม่มีภาพหรือข้อมูลที่สามารถยืนยันการโจมตีได้จริง แต่การอ้างชื่อระบบอาวุธที่มีตัวตนอยู่ในคลังแสงของจีนก็เพียงพอที่จะสร้างกระแสและแรงกระเพื่อมในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ชื่อของสถานที่ที่ถูกกล่าวถึงในข่าวอย่าง เคนปิลอ หรือ เคนปิล ก็ไม่ปรากฏในฐานข้อมูลทางภูมิศาสตร์หรือรายงานข่าวใดๆมาก่อนนักวิเคราะห์บางคนมองว่านี่อาจเป็นชื่อสมมุติ หรือพื้นที่จำลองสำหรับการฝึกซ้อม แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีคนเชื่อว่าอาจเป็นความพยายามปกปิดชื่อจริงของสถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง หากพิจารณาจากมุมมององค์การทหารปฏิบัติการถล่มฐานยิงจรวดเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะจะต้องอาศัยการวางแผนล่วงหน้า การลาดตระเวนและระบบข่าวกรองขั้นสูงรวมถึงการได้รับอนุมัติในระดับรัฐบาล การใช้ เอฟ สิบหก ซึ่งยังไม่มีการยืนยันว่าถูกส่งมอบถึงเวียดนามครบหรือยัง ยิ่งทำให้ผู้เชี่ยวชาญตั้งข้อสังเกตว่าข่าวนี้อาจถูกแต่งขึ้นโดยไม่มีมูลความจริงทางยุทธวิธี อีกทั้งการที่ไม่มีสื่อหลักระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นรอยเตอร์ เอ พี หรือแม้แต่แหล่งข่าวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รายงานเรื่องนี้เลยยิ่งเพิ่มความน่าสงสัยว่าข่าวดังกล่าวเป็นเพียงการสร้างกระแส หรืออาจเป็นการจำลองภาพของอนาคตที่อาจเกิดขึ้นก็เป็นได้ ในด้านจิตวิทยาสงครามหรือ Information Warfare การสร้างข่าวหรือคลิปวิดีโอที่แสดงภาพสถานการณ์รบที่น่ากลัว เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่หลายประเทศใช้เพื่อวัดปฏิกิริยาของสาธารณชน และทดลองตอบสนองของประเทศคู่แข่ง การปล่อยข้อมูลที่คลุมเครือแต่มีความน่าจะเป็นสูง เช่น เอฟ สิบหก ถล่มเป้าหมายจีน จึงอาจมีเป้าหมายอื่นนอกเหนือจากแค่การให้ข่าว อาจเป็นการหว่านแนวคิดบางอย่าง หรือแม้แต่การทดสอบปฏิกิริยาของพันธมิตรในภูมิภาค การเคลื่อนไหวเช่นนี้จึงไม่สามารถมองข้ามได้ แม้ไม่มีการยิงจริงแต่ผลลัพธ์ทางจิตวิทยาก็อาจเกิดขึ้นได้ในระดับภูมิรัฐศาสตร์ สิ่งที่เราควรตระหนักในฐานะผู้ชมคือการมีวิจารณญาณในการเสพข่าว การตรวจสอบที่มาของข้อมูลและแยกแยะระหว่างความเป็นไปได้กับข้อเท็จจริง เป็นทักษะสำคัญในยุคที่ข่าวปลอมและคลิปตัดต่อสามารถแพร่กระจายภายในไม่กี่วินาที ขณะเดียวกันประเด็นที่เกิดขึ้นในข่าวนี้ก็น่าสนใจในแง่ที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามต่ออนาคตของเวียดนามในเวทีระหว่างประเทศ ว่ากำลังเดินหน้าไปในทิศทางใดและจะกลายเป็นพันธมิตรทางทหารของมหาอำนาจฝั่งตะวันตกได้จริงหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่ออาวุธอย่าง เอฟ สิบหก กำลังกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่เปลี่ยนดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท้ายที่สุดแม้เหตุการณ์ในข่าวว่าจะยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ช่วยจุดประกายให้เราหันกลับมาสนใจบริบททางทหารและการเมืองของภูมิภาคเราให้มากขึ้น และเฝ้าจับตาว่าการเปลี่ยนแปลงของอำนาจกำลังจะนำพาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปในทิศทางใดต่อไป ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้แทรกชื่อช่อง คำโปรยท้ายคลิปหรือทำเวอร์ชั่นเสียงภาคพร้อมภาพประกอบ แจ้งมาได้เลยครับ